สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ วันนี้นะครับพี่ธง มี จะพามาดูนะครับ จะพามาดู หน่อไม้ในสวนพี่ธงนะครับ ห
ต้องมาดึกๆด้วยเหรอ
น่อไม้ ที่ต้องพามาดูกลางคืนเนี่ย เพราะว่าวันนี้วันที่สิ้นเดือนนะครับ31 สิงหา ครับ หน่อไม้นี้มันมีรูปร่างประหลาดนะครับ เดี๋ยวพี่ธงจะ
โอ้ โห
พาไปดูนะครับว่า
น่าตื่นเต้นจัง
มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ครับ
มาดึกๆด้วยนะ
ตามเลยครับไฟฉายส่องนำไปก่อน
อ้าวลืมแป้ง
นี่นะครับ กอไผ่อันนี้นะครับ กอไผ่นี้แหละครับที่ว่ามี หน่อไม้รูปร่างประหลาดประหลาด
อือหือ
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ พี่ธงเห็นแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดมันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
โอ้โหเหมือนมากอ่ะ
เห็นไหมครับพี่น้องครับ เพื่อนๆครับ
เดี๋ยวไปเอาแป้งก่อนได้ป่ะ
หน่อไม้อันนี้
โอ้โหหน้าตาเหมือนมาก
รูปร่างแปลกมากเลยครับ
หางอยู่ตรงนู้นมั้ง อือหือ
มันเป็นเงา งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ต้องถือ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เอาเข้าไปดูใกล้ๆซิมันหน้าตายังไง
เป็นยังไงครับ
ดูตั้งแต่หัวจดเนินตรงหน้าส่วนหน้า
เคยเห็นกันไหมครับแบบนี้
โอ้โห
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่เห็นหน่อไม้แบบนี้
โอ
ก็
้
มันขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับ
นับยังตรงนั้นน่ะนับยังมีกี่อัน
มี แฉกแฉกข้างบน รูปร่างเหมือน แต่ว่าเหมือน คล้ายๆพญานาคนะครับ
อือหือ
ถ้าจะว่าไปนะครับ
จินตนาการไป
ตามจินตนาการ
จินตนาการไป โอเคโอเคพามาดูของแปลกนะคะพรุ่งนี้โชคดีนะคะ
โอเคครับพรุ่งนี้โชคดีทุกท่านครับ
โชคดีโชคดีโชคดี โอเค
ต้อนรับวันหวยออก
ค่ะแค่นี้ค่ะ
ครับเฮงเฮงรวยๆครับ